คู่มือเลือกคนคบ ศัตรู มิตรเทียม มิตรแท้ โดย ไชย ณ พล จัดทำโดย มูลนิธิอุทยานธรรม บทนำ โบราณสอนไว้ว่า คบมิตรแท้แค่คนเดียว ประเสริฐกว่าคบมิตรเทียมนับพัน มีมิตรเทียมนับพัน ประเสริฐกว่ามีศัตรูแค่คนเดียว มิตรแท้และมิตรเทียม และศัตรูนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนมานานแล้ว หนังสือนี้เป็นเพียงการนำคำสอนนั้นมาอธิบายให้เป็นที่เข้าใจง่าย จะได้เลือกบริหารความสัมพันธ์ที่สร้างสรรค์ระหว่างกัน ไม่สร้างศัตรู ไม่ทู่ซี้กับมิตรเทียม และสรรสร้างความเป็นมิตรแท้ต่อกันโดยมาก ความสงบสุข ความสัมพันธ์อันลงตัวและยั่งยืน จงเป็นของทุกท่านเทอญ ไชย ณ พล ความเข้าใจ ศัตรูนั้นแม้เข้าใจเราอยู่อย่างหนึ่ง ก็พูดไปอีกอย่างหนึ่ง หวังความเสื่อมเสียแก่เรา เพราะเขาคือศัตรู มิตรเทียมนั้น แม้คบเราอยู่ด้วยความเข้าใจ ครั้นมีใครมาบอกว่าเราไม่ดี ก็เงี่ยหูชอบฟัง แล้วก็ลังเล เคลือบแคลง สงสัยในตัวเรา และจะถอยห่างออกไปจากเรา เพราะเขาคือมิตรเทียม มิตรแท้นั้น ย่อมเข้าใจเราด้วยปัญญาของเขาเอง ครั้นมีใครมาบอกว่าเราไม่ดี ก็จะปกป้อง แก้ไขความเข้าใจผิดของผู้อื่นเสมอ ไม่เคยร่วมกับใครวิพากษ์วิจารณ์นินทาเรา แต่ถอยห่างออกมาจากคนผู้นินทาว่าร้ายเรา เพราะเขาคือมิตรแท้ ทรัพย์ ศัตรูนั้นหวังให้เราล่มจม จึงแข่งขัน กลั่นแกล้ง ด้วยกลยุทธ์นานาประการ เพราะเขาคือศัตรู มิตรเทียมนั้น ครั้นเรารุ่งเรืองก็เข้ามาร่วมลงทุน มักไม่ได้ร่วมลำบาก หรือช่วยเหลือมากนัก แต่ชอบเรียกร้องสารพัด ครั้นเราล้มเหลว ก็กล่าวโทษ ฟ้องร้อง เพราะเขาคือมิตรเทียม มิตรแท้นั้น หวังประโยชน์สุขร่วมกับเรา ยามเรารุ่งเรือง ก็สนับสนุนส่งเสริมเรา ยามเราล้มเหลว ก็จุนเจือ หวังให้เราลุกขึ้นได้ แม้เราผิดพลาด ก็ตามรักษาเรา เพราะเขาคือมิตรแท้ การพึ่งพิง ศัตรูนั้นกลัวเราจะพึ่งพิงเขา จึงกลั่นแกล้งนานาประการ เพื่อไม่ให้คิดพึ่งพิง เพราะเขาคือศัตรู มิตรเทียมนั้นออกปากช่วยเหลือ ครั้นถึงเวลากลับบ่ายเบี่ยง เพราะเขาคือมิตรเทียม มิตรแท้นั้นแม้แสดงหรือไม่แสดง แต่เมื่อเราเดือดร้อนก็ให้พึ่งพิงเสมอ ด้วยความปรารถนาดีอันบริสุทธิ์ เพราะเขาคือมิตรแท้ การเที่ยวเตร่ ศัตรูนั้นชอบยุยงให้เราไปเที่ยวในที่เสี่ยงต่อความวิบัติ ด้วยหวังจะอาศัยเหตุการณ์พาความพินาศมาสู่เรา เพราะเขาคือศัตรู มิตรเทียมนั้นชอบชักชวนเราไปเที่ยวในที่ไร้สาระ เช่นเที่ยวผับ บาร์ ปาร์ตี้ บ่อนพนัน ซ่องโสเพณี ด้วยเห็นแก่สนุกเล็กน้อย และประมาทต่อภัยใหญ่ที่ซ่อนเร้นอยู่ ด้วยเขาไม่ได้หวังดีแท้จริง แม้ต่อตนเอง หรือต่อเรา เพราะเขาคือมิตรเทียม มิตรแท้นั้น ย่อมชักพาเราเข้าพบธรรมชาติและสัจธรรม ด้วยความหวังดีต่อความเจริญแท้ ทั้งของตนและของเรา เพราะเขาคือมิตรแท้ การร่วมทุกข์ร่วมสุข ศัตรูนั้นหวังความทุกข์แก่เราจึงยัดเยียดภาระอันตรายให้แก่เราแล้วถอยห่างจากไปเสีย แต่ครั้นเราทำสำเร็จ กลับอ้างเป็นความดีความชอบของตนเอง เพราะเขาคือศัตรู มิตรเทียมนั้นห้ามปรามเราจากภาระอันตราย ครั้นเราตัดสินใจทำเขาจะถอยห่าง แต่เมื่อใกล้สำเร็จเขาจะเข้ามาร่วม เพราะเขาคือมิตรเทียม มิตรแท้นั้นจะให้ข้อคิดในผลดีผลเสียต่อภาระอันตราย ครั้นเราตัดสินใจอย่างไร เขาก็ร่วมด้วยเสมอ แม้ทุกข์ยากและแสนสุข สำเร็จหรือล้มเหลว ก็เคียงข้างร่วมชะตากรรมเดียวกันกับเรา เพราะเขาคือมิตรแท้ การพนัน ศัตรูนั้นชอบท้าพนันแล้วพยายามโกงเราให้ได้ เพราะเขาคือศัตรู มิตรเทียมนั้นชอบชวนพนัน แต่เมื่อแพ้แล้วก็มักโทษว่าเราโกง เพราะเขาคือมิตรเทียม มิตรแท้นั้นแนะให้เราถอยห่างการพนัน แต่ทำจริงๆด้วยพลังอธิษฐานที่มีอำนาจเหนือการท้าทายแบบการพนัน ด้วยหวังประโยชน์แก่เรา โดยไม่อยากได้อะไรจากเรา เพราะเขาคือมิตรแท้ การละเล่น ศัตรูนั้นเมื่อเข้ามาเล่นกับเรา ก็ด้วยหวังข่มขู่และก่อกวน เพราะเขาคือศัตรู มิตรเทียมนั้นจะเข้ามาเล่นกับเราก็ยามเหงา ครั้นมีเพื่อนใหม่ก็หายหัว เพราะเขาคือมิตรเทียม มิตรแท้นั้นยินดีเล่นกับเราเพื่อความสนุกสนานร่วมกัน ครั้นมีเพื่อนใหม่ก็พามาเพิ่มความสนุกมากขึ้น เพราะเขาคือมิตรแท้ การงาน ศัตรูนั้นเมื่อร่วมงานกันอยู่ ก็กลัวเราจะได้ดีกว่า จึงกลั่นแกล้งและกีดกันเรา เพราะเขาคือศัตรู มิตรเทียมนั้นเมื่อร่วมงานกันอยู่ก็สนับสนุนเรา ครั้นเราได้ดีเร็วกว่าก็กระแนะกระแหน และไม่ให้ความร่วมมือกับเรา เพราะเขาคือมิตรเทียม มิตรแท้นั้นเมื่อร่วมงานกัน แม้ลำบากหรือได้ดีก็มีความกรุณากันเสมอ พากันและกันไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เสียสละโอกาสให้ถ้าเราเหมาะสมกว่าเขา พาไปเจริญด้วยเมื่อยามเขาเหมาะสมกว่าเรา เพราะเขาคือมิตรแท้ ความรักใคร่ ศัตรูนั้นแม้ทำทีเป็นรักเรา แต่ลึกๆเขาเกลียดเรา จึงเบียดเบียน ทำร้าย ด่าว่าให้เสียหายแม้ต่อหน้า และเอาเรื่องราวของเราไปกล่าวร้ายลับหลัง เพราะเขาคือศัตรู มิตรเทียมนั้น แม้รักเราอยู่ ครั้นจะเสียประโยชน์บ้าง ก็ไม่อาจสละให้ได้ แต่จะยอมทรยศทำลายความรัก เพื่อรักษาประโยชน์ของตัวเขาเอง เพราะเขาคือมิตรเทียม มิตรแท้นั้น ย่อมรักใคร่ปรองดองและหวังดีต่อกันอย่างแท้จริง ไม่ว่าชะตาชีวิตเราจะเป็นเช่นไร ก็เฝ้าห่วงใยและช่วยเหลือเราเสมอ เพราะเขาคือมิตรแท้ การให้เกียรติ ศัตรูนั้นมักเยาะหยันเราต่อหน้า และป้ายสีเราลับหลัง เพราะเขาคือศัตรู มิตรเทียมนั้นมักยกย่องเราต่อหน้า และนินทาลับหลัง เพราะเขาคือมิตรเทียม มิตรแท้นั้นย่อมชื่นชมเราทั้งต่อหน้าและลับหลัง และสำรวมระวังในอิริยาบถที่มีต่อกันอย่างงาม เพราะเขาคือมิตรแท้ การให้อภัย ศัตรูนั้นด้วยความพยาบาทเรา มักให้เราสาบานเพื่อความฉิบหายใหญ่ เพราะเขาคือศัตรู มิตรเทียมนั้น เมื่อเราขออภัยก็เล่นตัวและซ้ำเติม ต้องให้งอนง้อจนหนำใจจึงอภัยให้ เพราะเขาคือมิตรเทียม มิตรแท้นั้น อภัยให้แม้เรายังไม่รู้ความผิด ด้วยเกรงว่าเราจะต้องรับกรรมหนัก ครั้นเราทราบความผิดก็ไม่ต่อว่า แต่ให้โอกาสและกำลังใจในการเริ่มต้นใหม่เสมอ เพราะเขาคือมิตรแท้ ความเป็นธรรม ศัตรูนั้นกระทำต่อเราอย่างไร้ความเป็นธรรมโดยไม่ละอาย เพื่อประโยชน์และความสะใจของเขา เพราะเขาคือศัตรู มิตรเทียมนั้น แม้เห็นใครกระทำอย่างไม่เป็นธรรมต่อเรา ก็เอออห่อหมกด้วยความกลัว ไม่ได้มีความมั่นคงใดๆในความเป็นธรรม เพราะเขาคือมิตรเทียม มิตรแท้นั้น เมื่อเห็นปรากฏการณ์ไม่เป็นธรรมใดๆต่อเรา ก็ต่อต้าน ถ้าต่อต้านไม่ไหว ก็ไม่ร่วมมือ และพยายามแก้ไขเพื่อปรับเข้าสู่ระบบธรรม เพราะเขาคือมิตรแท้ สรุป แบบพัฒนาตนเอง หากเรามีคุณสมบัติศัตรู ชีวิตเราก็จะเต็มไปด้วยศัตรู หากเรามีคุณสมบัติมิตรเทียม ชีวิตเราก็จะพบแต่คนเทียมมิตร หากเรามีคุณสมบัติมิตรแท้ ก็จะมีแต่มิตรแท้เคียงข้างคู่ชีวิต ดังนั้น จงพัฒนาคุณสมบัติความเป็นมิตรแห่งตนเนืองๆ ประเมินคุณสมบัติตัวเองอย่างตรงไปตรงมา แล้วปรับปรุงนิสัยตนเองเสมอ ให้สมบูรณ์